อันนี้เขาสั่งไปเป็นกรรเชียงปูก้อนผัดกะปิสตอนะเธอดูกรรเชียงปูคือก้อนใหญ่มาก
ใหญ่จริงพ่อจ๋าแม่จ๋าหอมมาก
กลิ่นแบบคลาคลุ้งมากตอนนี้น้ำลายแตกแล้วเนี่ย
<laughs>
นี่อยากให้ดูกรรเชียงปูของที่นี่ก่อนไซส์สามตัวโลใหญ่กว่านิ้วโป้งจริงดูดู
โอ้โหนี่ฮะอันนี้จะเป็นยำปูก้อนโบ้นะฮะมีมีไข่ปูด้วยกรรเชียงปูเน้นๆยำแซ่บๆแซ่บๆแบบนี้เนี่ยอื้อหือทุกคนให้ดูใกล้ๆ <laughs> กับน้ำยำแซ่บๆนะมา
อ่ะ
โอ้โห
อืมเธอ คือกินตัดเปรี้ยวตัดเผ็ดกันดีมากนี่กินกับไข่ปูด้วย
อ่าวันนี้มีมะม่วงมาตัดเปรี้ยวนิดนึงนะ
อ่า
อ่าวันนี้
เนี่ยดูแล้วกินกับไข่ปูแบบนี้นะ
<laughs> ทีเด็ด อือหือ
กรรเชียงคือมาเน้นๆต้องกินคู่กับสตอแบบนี้เลย
เออวันนี้แหละไปจวดแม่
มา
โอ้โห
อืม มันมีความแบบหอมกะปิ แล้วเผ็ดกำลังดีเลยกินแบบตัดกับกินสตออ่ะ
ใช่สตอมันจะออกมันๆหนึบๆนะใครยังไม่เคยกินลองกินดูได้นะจริงๆสตอ
ใช่
มันจะออกหอมๆมีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันอะเนาะโอ้โหดูดิ
ใช่
<laughs> เต็มช้อนมาแล้วเวล
มา
นี่ฮะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยำวอนแซ่บเจ๊ดาวซีฟู้ดหาดวอนทุกคนจะอยู่ที่ซอยจริญเลยหาง่ายๆ